ไปก้อนดินหนูลงไป ลงไปพี่เป้ลงลงเออ ไล่พี่เป้ลงแล้วค่ะเออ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  เออเออเออ โอ้ยลูก สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะวิวิวิเห็ดยังนั่น วันนี้พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตได้มาเก็บขยะ ช่วยพ่อนะคะวันนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มืดอ้าวอ้าว เอาละเด้อครับบัดนี้มีมีการแกล้งกันเกิดขึ้นแล้วโอ้ยสิเขียนรถไปไตหนู สิสิซอยพี่โอ๊ตเมี่ยงขยะบ่ จับรถใส่ให้พี่โอ๊ตเอาพี่โอ๊ต โอ้โอ๊ตจะขึ้นรถเอาเอาลองเบิ้งเอา
ขึ้นไม่ได้นะรถไฟจะพังนะ
โอ้ จุบพี่โอ๊ตพร้อม
ไฟสีห้าง
โอ้แผนกสีซอยตัวนี้ ปีใหม่จะช่วยหรือจะป่วนนี่ ฮะ ไม่ใช่ตัวป่วนเหรอคุณอาไปซอยพี่โอ๊ตกวดเร็ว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  ไม่เอ้ย ไปช่วยพี่โอ๊ตกวดขยะหน่อย
กอดเอานะ
เด็กขยัน อนาคตควานควานตัวเล็กของปีใหม่นะคะนี่ จะไปแกล้งพี่เป้ เอาจับเออยู่เออยู่ยู่ไปให้พี่เออ เข็นไปเข็นเข็นเข็นขึ้นไปเออ เข็นรถใส่ไปให้พ่อเร็วๆให้พ่อเอาขยะใส่หน่อยไหม เอาเข็นรถเร็วๆ ไปพี่ซอยพี่โอ๊ตติ ไปแล้วตัวป่วน ป่วนได้ทุกคน ป่วน เอาเลยนะ จะทำอะไร พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเขาบอก ย่างป่วนอยู่แบบนี้เอ้า เดินป่วนเขาแล้วเขาทำงานไม่ได้แล้ว ป่วนคนนั้นทีป่วนคนนี้ที ไปทางใดดีเนาะบัดนี้เนาะเอา สิไปกวนคนใดดีเนาะวะ พี่ไม่บอกกวนพ่อดีกว่าวะ มันจิกวนพี่โอ๊ตเนาะ พ่อลูกช่วยกันขยันขันแข็ง นู่นไอตัวกวนเอาอะเข็นมาอะเข็นมาเข็นมา เข็นมาให้พี่เร็วๆเร็วๆเออ อยู่แม่งแง่งไปยัง เออดันมาแห้งดันมาดันมา เอาพี่โอ๊ตช่วยหน่อย <laughs> ตัวกวนเอ้ย จับขาพี่ปี จับขาพี่ปีเอาเอาเอาเออเอาเอา ลงไปก้อนดินหนูลงไป ลงไปพี่เป้ลงลงเออ ไล่พี่เป้ลงแล้วค่ะเออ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  เออเออเออ โอ้ยลูก <laughs> หลังจาก แกล้งพี่โอ๊ตเสร็จพี่เป้เสร็จ ก็มาป่วนแกล้งพี่เป้เสร็จก็มาป่วนพี่โอ๊ตต่อเอาดัน เอาดึงโอ้เก่ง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 เอาพี่โอ๊ตเอาขยะใส่ น้องเอามาให้แล้ว เก็บใส่ หอบใส่
ไม่
เข็นรถมาให้พี่เก็บขยะใส่ค่ะ เอาจะช่วยเหรอนี่เอา ถือคาดไปแล้วจะทำอะไร เอากวาดอะคาดอะ คาดเอา
ราชทุ่มก้อย
มาแตาสีซอยพี่โอ๊ตบ่แมนตัวนี้ กวนเขาอีหลีเนาะปีใหม่นี่
มือจะเข้ารถ ดมอะไรล้อยางรถน่ะ
วันนี้จะเสร็จไหมนี่ ตัวป่วนก็ป่วนอยู่นี่ โอ้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทำไมภาพมันมืดๆแจ้งๆ เอาแล้วเอาแล้ว จะทำอะไรจะดั้มจะเท จะเทหรือว่ายังไง
เออเหยียบไม่ได้นะเดี๋ยวหัก รถไฟพ่อจะหักนะ
เอาแล้วครับ สำรวจสำรวจก่อนเอาเขาทำยังไงเอาโอ้ยเอาขาเขาเอาขาเขาข้างในเราจะไปจังใดเจ้านาย เอาเอา ไปจังใดได้บ่เนี่ยโอ้เก่งแต่โอ้โตโอ้โต เอาเอาโอ้
โอ้ยทำอะไรกัน
ขยะดำขยะดำ เออเขาขาออกยังสั่นตัว
ใครบอกเข็นรถไฟอย่างนั้นมันจะไปได้บ่
โอ้ ใครสอนเข็นรถอย่างนี้เนาะ
ขาเข้าไปด้านใน
โอ้ยอย่ามาให้แม่อุ้มก่อนแม่อุ้มบ่ทน
เอากวาดกวาด เออพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเก่งจังเลยขอจุ๊บหน่อยเออขอจุ๊บหน่อยเออจะจุ๊บพี่โอ๊ตนะคะนี่ ค่ะพี่โอ๊ตเก็บขยะให้ โอ้จ้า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 
เฮ็ดออกนอนละกิ้งเขาสั่น
ไม่โอ้ยขยะขวมแท้พี่โอ๊ตเอ้ย ได้เก็บอีกรอบสองนะ <laughs> ตัวป่วนนี่น่าเออโอ้เห็นบ่นั่นแม่วัดแล้วสีดำไหม <laughs> ไม่ รถติดพังบ่เอาบ่เอา เห็นดอกไอ้
อย่าซนอย่าซน เดี๋ยวจะไปเสียสักที
ไม่ช่วยเขาแล้วยังจะมากวนเขาอีกนั่นนี่ เอ นั่นนั่น เอาแล้วค่ะโอ้ยจ้าจ้าจ้า พอแล้วหนู
แล้วก็มาเดียวนะ
อย่ากวนเขาเขาสิเมียงขยะบ่แล้วจักเทื่อ
แย่อะไรเลยนะ ให้ช่วยพ่อไม่ใช่ให้กวนพ่อนะ
โอ้ยอยากจุบอยากจุบอยากจุบพี่โอ๊ตค่ะอยากจุบอยากจุบปวน
เด็กๆไม่ต้องช่วยกับพ่อกับแม่
โอ้ยขอจุบหน่อย คิดฮอดพี่โอ๊ตเนี่ยคิดถึงพี่โอ๊ตมาก นานๆพี่โอ๊ตจะมาหาที ปุ่นกาเบิงเนี่ย มาแต่ก็ไปตั้งได้ยังกวนเขาอย่างเดียว ขอหยังพี่นั่นพี่ว่ามีแนวให้ดอก ทั้งหาวนอนทั้ง <laughs> โอ้ นอนบ่อิ่มคือบ่นอนน้อเจ้านายเอ้ย นะคะจะไปกวนพ่อไหมจะกล้าไปกวนคุณพ่อไหม ไม่ไป ไปหาจะไปหาพี่โอ๊ตไหม นู่น ไปกวนพี่โอ๊ต ไม่กวนพ่อหรอก <laughs> รับตั้งพี่โอ๊ตไปแล้วโอ้ยพี่โอ๊ตไปแล้ว
อยากเห็นน้ำเข้าสิที่หอดที่โอด
อืม
รถไฟมาหลายวัน คนเรียนหนังสือ ทางทีวี
พี่โอ๊ตเรียนค่ะเรียนออนไลน์ก็เลยมาไม่ได้
ทางอินเทอร์เน็ต
นานๆจะได้มาค่ะ มาวันนี้เราต้องเอาให้คุ้มค่า
จุบมั้งจุบ
จุ๊บเบิ้ง เหม็นขี้เขียวพี่โอ๊ตบ่ <laughs> เหม็นนะ พี่โอ๊ตได้แปรงฟันบ่ได้ล้างหน้าบ่สำรวจเบิ้ง สำรวจพี่โอ๊ตเบิ้งเออ สำรวจเบิ้ง เอาให้จุบเบิ้งเออได้ล้างหน้าได้แปรงฟันบ่ จุบจุบ อือ เออ
เช็คลมยางยกขา มึงพอเช็คฝาตีนมึงแตกบ่ เช็คยางรั่วก่อน ยกขา ยกขาหลังมา
หมดแล้วเขา
ยก ยกขามา
หักกันแห้ง แพงกันหลาย
มึงฝาตีนมีห้อยแตกบ่ เอ๊ะขา ไหนขามาให้คุณพ่อดูดิ
บ่ได้สนใจพอเลยค่ะ สนใจแต่พี่โอ๊ต เล่นซ่อนแอบบนจะแอ <laughs> จะแอ เข้ามาฟังนี้แล้ว เออ เล่นเล่นซ่อนแอบกับพี่โอ๊ต เออ สิหอมแต่ปากเขาอย่างเดียว ยกยก เฮ้ย ค่ะเราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ และก็ขอขอบพระคุณ โครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ค่ะที่ให้ ที่อยู่ อาศัยสำหรับพวกเราควานช้างชาวช้างทุกเชือกนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่ทำให้เรามีวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณช่อง YouTube ด้วยนะคะ ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สวยๆกันเร็ว ยังไม่ได้ยินเสียงเลย จ้า
จ้าสายสว ย ขอบคุณครั
ค่ะ
บ